ผมทำงานมา 10 ปี เงินเดือนยังไม่ถึง 15,000 บาท ทำอะไรได้ไหมครับ มีกฎหมายคุ้มครองไหมครับ 10 ปีต้องได้เงินเดือนเท่าไหร่ เป็นพนักงานฝ่ายผลิตครับ เราต้องไปดูไอ้ที่ว่าเรายังไม่ถึง 15,000 บาทเนี่ย มันมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำตามที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า ถ้าเกิดนายจ้างให้มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำหรือให้เท่ากับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยถือว่านายจ้างทำถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อันนี้ไม่มีกฎหมายคุ้มครองนะครับว่าทำมา 10 ปีแล้ว ต้องได้มากกว่า 15,000 อันนี้ขึ้นอยู่กับนายจ้างนะครับว่าเขาจะให้เท่าไหร่ ถ้าเกิดเขาให้มากกว่าตามที่ค่าแรงขั้นต่ำกำหนด หรือให้เท่ากับตามที่ค่าแรงขั้นต่ำกำหนด อันนี้ก็ถือว่านายจ้างทำถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ไม่สามารถที่จะทำอะไรนายจ้างได้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ หากท่านใดต้องการปรึกษาคดี ต้องการแจ้งความ หรือต้องการให้ทนายดำเนินการทางกฎหมายเรื่องไหนให้ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ แล้วเลือกช่องทางติดต่อทนายว่าจะติดต่อทางบ้านฟ้าหรือบ้านเขียวนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องสำรองของทนายด้วยนะครับ ทนายจิ๊บ Nakrob วงเล็บช่องสำรองขอบคุณครับ